ตื่นไปดูน้ำพุสวยไหม สวยใช่ไหม ชอบไหม
ชอบอันเล็กอันใหญ่คะ
ชอบน้ำพุอันเล็ก
อันเล็กเนาะ อันเล็กเป็นน้ำพุสีอะไรคะ สีขาว
น่ากลัวหรือว่าไง
เพลงร้องดัง อ๋อชลินเลยตกใจ
มันร้องดัง มันร้องดัง ก็เลยมีคนเสียงดัง
ใช่ไหม ฮัลโหลบ๊ายบายหน่อยเลยบ๊ายบาย
เออบ๊ายบาย Do you wanna go closer this time? Okay. Here? Yeah.
Hey. Let's go to see the horse. ว้าว ถ่ายรูปกับม้าไหม นี่ฝั่งนี้ก็มีม้าเอาพาไปดูม้าฝั่งนี้
อีกนิดนึงนะ อีกนิดนึงจะได้ร่มๆ
โอ้
ไม่รู้ว่าเนกาล่าคืออะไรรู้จักแต่เนกาเชนชาลา
เนกาล่าเนกาล่าแปลว่าประเทศ
ประเทศ
Nationality you know แห่งชาติอะแห่งชาติ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะ
ร้อน
ร้อนแปลก
เฮ้ย มา แรก
ดีด็อก ดีแดด
Hey Daddy. Wait for the ticket. เหมียวเขาไม่ยอม
สงสัยว่าอะไรเป็นโบราณ
เชลินตื่นแล้วหมอนี้ก็ตื่นแล้ว
เอ้ย5 นิ้วเลยเหรอ 5 นิ้วเลยเหรอว้าย
โอ้ย5 นิ้วเลยแข่ง5 นิ้วเลย
นี่มามีชู5 นิ้วอย่างงี้
Can you see that?
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว
ตอนกินข้าวยังไม่ตื่น
ชู8 นิ้วเลยเชลิน
เชลิน
8 นิ้วเลย8 นิ้วทำไง
ดูเองนะเชอปัง แล้วลงเองได้ไหม ลงได้ไหม
คนจริงคนปลอมชลิน
ป๊าป๊าฟังดูอยู่เขาคุยอะไรกัน
ชุดและเครื่องประดับ ของคนสมัยก่อน ของมาเลเซีย
ชูสองนิ้วด้วย
สั่นไห
Perhatian kepada semua guru pengiring.
ม เอาไป ระวังตกมัน
Perhatian kepada semua guru pengiring.
ทำไมใกล้จัง ม้า สมาย <laughs> จะปันสมายแล้ว <laughs>
มีสนธิสัญญา
เชลินบอกสไลด์
หืม
เชลินบอกสไลด์
อ๋อ
บ้านนี่ บ้านหนูได้หรอ
มีบ้านเหรอฮะ
ลากบ้านไปแล้ว ลากบ้านไปแล้ว
ลากบ้านไปเลยเหรอโอ้บ้านใครเนี่ยอยู่บนรางรถไฟด้วย บ้านเชลินเชอปานหรือเปล่า หรอบ้านเชลินเชอปานอยู่บนรางรถไฟเหรอ โอ้แล้วเขาลากไปไหนอ่ะ
ลากไปเที่ยวทุกที่เลย
รถไป
รถไฟจะไปสุราษฎร์ตดดังป้าถึงราชบุรีตดอีกทีถึงบริษัท บริษัทปั้มปั้มส่งส่งขอเสนอนิยายเรื่องสั้น
ละไป ละบ้านไปด้วยนะละบ้านไปด้วย
จ่าย
ละบ้านไป
เชอปันคงงงเอ๊ะ
ด้วยอะไรอ่ะ
หยีอีร้องอีกเพลงหนึ่งทำไมของหม่ามี้ตอนท้ายไปอีกเพลงวะ
ลากบ้านไป
ไปละป้าป้า
ไปถึงไหนแล้วอะ
ทำไมลากบ้านไปด้วยลากบ้านไปด้วย
เพราะว่ามันเป็นตู้โดยสารลูกตู้โดยสาร เอาไว้พาคนไปส่งปลายทาง
ทำไมมีประตูอ่ะ
ต้องมีประตูไว้ให้คนขึ้นลงไง
ทำไมมีประตู
สีฟ้านี่สวยเหรอ
เดี๋ยวปัน
ปัน
เอาหน้าออกมา
ไหนชี้เดียไหนสวย
สีฟ้าสวยเหรอ
ทำไมสามารถเอาตอนต่อมา
เออนั่นสิ เอ๊ะ
ไอ้มันกินแอบปาก
เชลินเชอปาน I see something under the cup.
ว้าว นี่เอ เอีย
I guess. No, not that one.
ปากุเตมาเลเซีย ถูกใช่ไหมเนี่ย
อ่ะป้าเดี๋ยวป้าแบ่ง
อันนี้
ชื่อซอยซอยผีน้อย
อ๋อ ชื่อซอยผีน้อย ไปดูซอยผีน้อยกันค่ะ
เดี๋ยวนะหนึ่งสอง หนึ่งสอง โค้ดก้มหน้ามานิดนึง
มัน feel แบบเดิน กลัวอะไร หนึ่งสอง
<laughs> ปุ๋ยเลยลูกสาว มันก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ คนก็จะมาเยอะๆ
เอ๊ะนั่นแหละฝาผนัง
เอาวาดฝาผนัง
เที่ยว
ออกคันหรือ วันนี้พามากินต่อที่ร้าน ไอศครีมเชียงเชง แคมเบร เหมือนเขาบอกอยู่ว่าอันที่สองคือรสอะไรสักอย่าง แต่เราฟังไม่รู้เรื่อง อ๋อวันนี้
บันดันของใคร บันดัน
บันดันคือวานิลาหรือเปล่า
ไอ้นี่
วานิลา
ไม่ใช่
ชาเขียว กล้วย อะไรนะ
เมลอนไปต้มมันยังไปต้มอ่ะ
เบเตย ใบเตยเหรอ โคโคนัทใบเตย
ใบเตย ถ่าย
ถ่ายให้แล้วค่ะ เป็นวิดีโอ
ป้าจะถ่าย กินเลยดีกว่าป้า
เป็นวิดีโอ
อ้าวแล้วเหลือ
อร่อยไหมคะ เออ เราจ่ายเงินให้เขา
ไม่หวานจ้ะ
หวานเหรอคะ กระต่ายดอกไม้แล้วก็สับปะรด
อ้าวนึกว่าปลาทอง
<laughs>
ให้สองคนนั้นนะผู้หญิงอ่ะ
โค้ดต้องพูดยังไง
ขึ้นดิ ห้องน้ำอยู่ข้างหลัง
จะขึ้นไปนั่ง
โดนเบียด
หน้าเล็กเลย จะปัดหน้าเล็กอะไรไหม
โดนเบียดจนหน้าเล็กเลย
เฮ้ยจะปันหายไปไหนเนี่ย โอเคไหนชะปันมองอีสิลูกมองอีมองอี
<laughs> มือนิ่มจังเลย มือนิ่มจังเลย
ไปไหมคะ
ถ่ายไหมหมามีถ่ายให้ ยืนข้างหน้านี่ <laughs>
โอ้ใครเอ่ยเนี่ย <laughs> สวยไหม?